สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นตัว Skibidi ที่มันเป็น spider เนอะไอตัวจี๊ด ตัวจี๊ดวิ่งไวๆ ถ้ามันมากับเพื่อนนะมันจะป่วนได้ดีมากเลยนะไอตัวเนี้ย คือมันวิ่งไวมาก ไปดูกัน ไปเลยไปลุยกัน หาหาเหยื่อก่อนหาเหยื่อก่อน ว่าจะเจอไหม ไอตัวนี้ไม่เหมาะแต่การปะทะนะครับ ไม่ <laughs> คือคือตอดได้อะไรได้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ มาเป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยนะครับ ไปเนี่ยลองดูนะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งน่าจะปะทะครับ น่าจะเป็นแบบสายตอดมากกว่า นี่นี่ขนาดเจอตัวแบบอ่อนๆของบอทนะจะตายแล้วดูดิ ต้องต้องเน้นแบบตอดตอดใช้ปืนยิง ใช้ปืนยิงตอดเอา เดี๋ยวรอรอ แต่เอาจริงๆแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องไปกับเพื่อน มันจะต้องมีกลุ่มเพื่อนอะเนาะ มีเพื่อนตัวใหญ่ไว้ตัวแท้งสักตัวหนึ่งไว้ตัวเนี้ยไว้ตอดชาวบ้านเขาวิ่งหนีวิ่งหนีไว ปีนตึกได้ วิ่งไวเลยครับตัวเนี้ย ตัวจี๊ดมาก ไม่ยังไม่แน่ใจนะว่าไอ้ตัวนี้กับตัว spider ฝั่ง ที วี Man ใครวิ่งไวกว่ากันนะ ยังไม่เคยได้ลองอะครับ แต่ดูไอ้ตัวเนี้ยมันจะกระทัดรัดดีตัวมันจิ๋วดีเนาะ แต่ถ้าฝั่งของ ที วี Man นะคือมันจะตัวใหญ่หน่อย มันจะเก้งก้างอะแล้วเวลาแบบ คือคือไอ้ตัวเนี้ยเวลาเห็นไหมเวลาเราโจมตีมันใช้หัวฟาดเห็นไหม แต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งไอ้ทีวีสไปเดอร์แมนอะเอาเจอเหยื่อแล้ว ไอ้ตัวคาเมล่า ยิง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  ต่อต่อยังไม่รู้มั้งน่ะ เนี่ย ถ้าปะทะสู้ไม่ได้แน่นอนโอ้โดนทุบหัวแตกเลย ต้องหนีออกมาหนีออกมา ใช้ปืนยิง ใช้ปืนยิงอย่างเดียว ดูดิโอ้โหนี่ขนาดแบบดูดูดูแต่ไม่เป็นไรเราวิ่งไวอยู่ รอกระสุนโหลดเสร็จ นี่แน่ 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 เราเป็นแบบสายหล่อยเนาะ <laughs> ปะทะโดยตรงไม่ได้ ต้องไปดูซิตอนตอนเข้าเกมมาครับ เห็นไอตัว spider ฝั่ง ที วี Man อยู่นะ แต่ทำไมหาไม่เจอว่ามันอยู่ไหน นั่นนั่น Cameraman Cameraman ยังไม่รู้เนี่ยยืนยืนเนียนเนียน ตัวมันเล็กด้วยแหละครับ เนียนเนียนได้อยู่ คือเอาจริงๆนะ ถ้าเกมนี้นะเขาปรับกระสุนให้กระสุนมันเยอะกว่านี้หน่อยนะ มันก็คงยิงกันแบบเร้าใจแหละ อะไรประมาณนี้แหละเนาะ ที วี Man ที วี Man ตึบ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  เอาหัวโขก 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 โอ้โห หัวโขกแทบไม่เข้าเลย ยิงแล้วกัน ยิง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  วิ่ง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  โอ้ย มันต่อยทีครึ่งหลอดขนาดนี้เลยเหรอวะ ต่อยแรงมากอะครับ วิ่งวิ่งวิ่ง ยิงยิง กระสุนนี่ก็น้อยเกินกว่าจะโหลดเสร็จดู มีอยู่สี่สิบนัด ยิงปืดๆหมดแล้ว อืม โอเค แล้วเหมือนเดิม โหลดกระสุนไม่ได้ต้องยิงให้หมดอย่างเดียว ก็ไม่รู้ว่ากดยังไงเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเจอเจอใครนี่เจอนี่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  ตัวอะไรนั่นน่ะ ไอ้กล้อง ไอ้กล้องวงจรปิดตัวเล็กนี่มันชื่ออะไรนะ กล้องวงจรปิดนั่นแหละ camera camera แหละเหมือนกันเลยใช่ไหม ไอตัวอันนี้ลำโพง Speakerman ไป อุ้ยนี่นี่มันเกิดมาอีกแล้ว นี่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  มี barrier ด้วยครับ barrier หายก่อน นี่เอาหัวโคกก่อนเลยเปิด โอ้ยโอ้ยโดนลุม โดนลุม กระสุนก็น่ารักเหลือเกิน แป๊บเดียวหมด แล้วไม่ได้กระสุนไม่ได้ว่าแรงเลยนะ แต่ก็อ่ะเน้นตอด เน้นตอดไป ยืนยิงไกลๆเขารู้ตัวไหมนะว่าโดนยิงอยู่ หรือว่ากระตุก หรือว่าเขาเข้ามาเอาเวลาเฉยๆวะเนี่ย อืม ได้ reward แล้ว แป๊บเดียว ตัวครบแล้วก็เคยไม่ต้องสน reward เท่าไหร่ละครับ รอ ก็รอไอ้นี่แหละ รอตัวใหม่เข้ามา เขาอัปเดตใหม่ค่อยมาดู เอา เอา ไม่ตาย เอางง งง เอาเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้ เอา อะไรกันเนี่ย อืม พวกเราไปไหนกันหมดวะเนี่ย วันเนี้ย มีแต่พวก ฝั่งทีวีแมนหมดเลย โอ้โห เจ็บ เจ็บ ต่อยกันโคตรเจ็บเลย อืม จะไปไหน จะไปไหน ฮะ เอาหัวโขก อืม ไล่เอาหัวโขก ไล่เอาหัวโขก แสดงเขาคนนี้เขากดวิ่งไวไม่เป็นแน่เลย ดูเขาต่อยต่อยต่อยจะต่อยเราด้วย โอ้ย เรานี่อย่างกับพวกหมาป่าไฮยีน่าเลยเนาะ รอบกัดชาวบ้านเขาเนี่ย ดูดิ พอไอ้นี่ก็วิ่งหนีเขา แล้วก็รอบกัดเขา อืม เขาติดมุมแล้ว ไอตัวใหญ่ช่วยปีนขึ้นกำแพงหนีก่อน อืม ปล่อยเขาไปเลย ตัวมันน่าเกลียดมากเลยเนาะ ขาก็มีอยู่แค่สามขากระดอกกระแดกกระดอกกระแดก นี่ถ้าขามันหักข้างหนึ่งนี่มันวิ่งไม่ได้ละมั้งใช่ไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ อืมอืมอืม อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห อะไรนะ พอบทจะไม่มีก็ไม่มีเลยเนาะ ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด อืม ยิงยิงยิง เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว โอ้โห ทำไมเลือดตั้งเยอะ เลือดตั้งหนึ่งพันเนี่ย อุ้ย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  เราโถส้วมมา โอ้ย มันถือโถส้วม โอ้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 ตายเลย อ๋อ เจอ spider ด้วย spider มาด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมอยู่ดีอยู่ห่างตั้งไกลทำไมตาย ไปไปตัวจี๊ดตัวจี๊ด จะไปดูสิว่าตัวเขากับตัวเราใครมันวิ่งไวกว่ากัน แต่ถ้าที่เท่าที่เล่นนะที่เจอตัวนี้รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันวิ่งไวมากเลยนะครับ ไอ้ตัวเล็กเนี่ย ในอีตัวเล็กเนี่ย มันวิ่งไวจริงๆนะ เดี๋ยวต้องรอตอนเย็นหน่อยละกัน คนน่าจะเยอะกว่านี้อะครับ อันนี้ลองวิ่งเข้ามาดูไอ้ตัวจี๊ดก่อนนะวิ่งไวมาก ถ้าใครเหมาะสำหรับแบบมีพวกเยอะๆเนาะ เล่นกับเพื่อนเงี้ย ตัวเนี้ยแนะนำเลยโอเคมากเลยนะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวรอตัวใหม่เข้ามาหรือว่ามี ทีมเยอะๆกว่านี้ เดี๋ยวเข้ามาล่ากันเข้ามาลุยกันดีกว่า เราก็ไม่อยู่ฝั่ง Skibidi แล้ว เรากลับไปอยู่ ที วี Man ดีกว่า โอเค คลิปนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ